สวัสดีครับทุกท่าน channel T Review นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำการชาร์จไฟสำหรับพวกนาฬิกาที่เป็นพลังงานแสงต่างๆนะครับ บางท่านนี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่นะครับ เก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสง เก็บไว้ในตู้ทึบอะไรอย่างเงี้ย พลังงานแม้มันจะมีระบบ auto save พลังงานนะครับ แต่ก็พลังงานก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยพอเราอยากจะชาร์จพลังงานเติมให้มันเนี่ย มันก็ต้องเอามาโดนแสงบ้างครับ แล้วก็ทางที่เร็วที่สุดก็คือว่านำไปโดนแดดจัดๆครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ นาฬิกาเรามันจะร้อนครับ เพราะว่าแม้ว่ามันจะชาร์จด้วยแสงแดดไม่ว่าจะเร็วยังไงนะครับ มันก็หลักชั่วโมงนะครับ มันก็เกิดความร้อนกับนาฬิกาเราได้ แล้วทีนี้นี่ก็เราจะทำยังไงดี เราก็สามารถนำมันมารับพลังงานจากหลอดไฟได้ครับ อย่างเช่นหลอดไฟ แอล อี ดี อย่างเงี้ยนะครับ แม้ว่ามันจะใช้เวลาชาร์จพลังงานนานกว่าตอนที่เราเอาไปโดนแดดตรงๆเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีความร้อนครับ มันก็จะถนอมเครื่องเราไปด้วย ส่วนจะใช้หลอดแบบไหนนี่ก็ผมนี่ใช้ก็ราวๆหลอดนี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์ได้ครับ แต่เรามาดูที่ความเข้มแสงนะครับ ก็คือต้องเป็นหลักพันลูเมนนะครับ อย่างผมห่างๆมันก็ สองพัน สามพัน ลูเมน แต่ว่าถ้าเราเอานาฬิกาไปจ่อที่มันใกล้ๆเนี่ย ความเข้มแสงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ การชาร์จด้วยหลอดไฟแบบนี้นะครับ ต้องยอมอย่างหนึ่งเลยว่ามันนานครับ อาจจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง ข้ามวันข้ามคืน สองวัน สามวันนู่นไปเลยก็ได้ มันถึงจะเต็มนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ว่าไม่ใจร้อนนะครับ ต้องค่อยๆชาร์จมันไปเรื่อยๆ ทำใจเย็นๆ หรือถ้าใจร้อนก็เอาไปตากแดดสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีก่อนก็ได้ครับ แต่ก็ต้องแลกกับว่าเครื่องเรามันก็ต้องโดนแดดนะครับ เครื่องก็จะร้อน ผมว่าการชาร์จภายในบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยหลอดไฟอย่างเงี้ย มันก็จะถนอมเครื่องเราได้นะครับ และก็ทางที่ดีนาฬิกาพลังงานแสงเนี่ย ไม่ว่าจะรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ จะปล่อยให้มันแบตเตอรี่หมดบ่อยๆนะครับ แบตมันจะเสื่อมได้ครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ